เพื่อนๆคะ วันนี้เราจะมาลองทำวุ้นนะคะ วุ้นใบเตยค่ะ อันนี้ อันนี้คือวุ้นที่เราผสมน้ำไว้แล้ว ให้เขา อะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ผสมน้ำไปละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ไปด้วยค่ะ เฮ้เป็นไง เม็ดแมงลักค่ะ อันนี้ อันนี้ใส่เองนะคะ ทำกินเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวลองดูนะคะ วันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นกันนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปตอนนึงแล้วเนี่ย เราลืม <laughs> ลืมน้ำตาลของเรา อิริทิชอล เป็นน้ำตาลเทียมนะคะ ใช้คำว่าน้ำตาลเทียมได้ไหมเอ่ย เป็นสารให้ความหวานก็แล้วกันค่ะ อันนี้น้ำใบเตยค่ะ ของเราไปปั่นแล้วนะคะ แล้วก็กรองน้ำมาแล้ว อันนี้ผงวุ้นของเราค่ะ เราไปแช่น้ำค่ะ อันนี้เดี๋ยววุ้นน้ำใบเตย อันนี้หัววุ้นน้ำกะทิ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดแมงลักไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มกากใยสารอาหาร มั้งคิดเอาเอง <laughs> และนี่ค่ะคือกะทิของเราก็แล้วแต่จะสะดวกยี่ห้อไหนเลยนะคะ ของเราสะดวกอันนี้ค่ะ แทมแทม มาเริ่มเลยนะคะ เพิ่งหัดทำนะคะ ครั้งแรกนะคะ ว่าเราจะใช้ได้ไหม อันนี้คือน้ำวุ้นนะคะ ที่เราผสมไว้ อันนี้นะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไปลุ้นกัน อืม เปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราใส่ อิริทิชอลของเรานะคะ น้ำตาลเทียมของเรานะคะ น่าจะใส่ประมาณสักสามช้อนโต๊ะก็พอแล้วเนี่ย เออสาม สามช้อนพูนะ อันนี้คือแบบนัดกะเอานะคะ คือทำทานเองค่ะ แบบ อ่ะ นี่ แล้วก็คน คนให้ละลายค่ะ แต่โดยรวมแล้วนัดก็ชอบหวานน้อยนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปใส่กะทิด้วยใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่หมายความว่าความหวานก็ต้องไปใส่ในกะทิด้วย เดี๋ยวเราเอาน้ำใบเตยใส่เข้าไปเลยค่ะ หรือมันจะน้อยเกินไป หมายถึงว่า ขอใส่เพิ่มอีกช้อนหนึ่งดีกว่า คนต่อไปค่ะ ใบเตยที่บ้านด้วยนะคะ ที่บ้านมีใบเตย ปลูกง่ายนะ ใบเตยอ่ะ เอาใส่ลังโฟมไว้ค่ะ แล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็โฟมไม่ต้องเจาะระบายน้ำอ่ะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องระบายน้ำ ให้น้ำมันขังอยู่นิดนึง แต่เราก็เอาไอ้ทรายลูกน้ำใส่ไปด้วยนะคะ กัน เพราะว่าน้ำมันจะแฉะแฉะ กันยุงมันไปไข่ใช้ได้อยู่นะใบเตยอ่ะ เพราะว่าเราก็ชอบเอามา เอาใบสดมันอะมามัดมัดมัดแล้วก็ใส่กาต้มน้ำร้อนแล้วก็กินเป็นชา ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ต้มอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็จิบเป็นชาเป็นน้ำร้อน จิบจิบเอาเราปิดไฟแล้วนะคะ แต่เราจะคนต่อ เราจะเอาเม็ดแมงลักใส่ลงไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ใส่ไม่หมดค่ะ พอละเราไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่านะเนี่ย เราคิดว่าให้เม็ดแมงลักมันไปเป็นแบบคล้ายๆเป็นกากเป็นใยให้ใน พูดง่ายๆว่าแบบให้มันไปเป็นกากใยให้ลำไส้เราบ้างอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอให้เย็นๆเดี๋ยวเอาไปเทค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ลงเลยนะคะ เราไม่มีบล็อกไม่มีอะไรหรอกค่ะ เอาแบบง่ายๆนะคะ สะดวกสบายเรา โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาต่อที่วุ้นกะทิเอาไว้ราดหน้านะคะ ตื่นเต้น มีความตื่นเต้น จะเป็นวุ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ มีความตื่นเต้น ใส่อะไรดี ใส่กะทิ เราใส่เกลือนะคะ อืม พอเนี่ย อุ้ยอร่อย แต่เราว่ามันต้องหนักกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวขอใส่เพิ่ม มันอร่อยแบบเบาๆอ่ะ นี่ใส่นี่ไป เดี๋ยวใส่เกลืออีกนิดนึง อืม วุ้นอันนั้นใกล้แล้ว มันเป็นยืดๆแล้วได้ละ เออแต่ก็โอเคแล้วนะอันเนี้ย ใช่ป่ะเดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้ อ่ะให้เดือดเลย เมื่อกี้เราเทเป็นสองอันนะ ไปไปมาเราก็เออจับรวมกันเป็นอันเดียวเลยดูแล้ว ดูแล้วมันไม่เยอะ เราว่ามันน่าจะได้แล้วเนี่ย ว้าว ได้ปะวะ ได้แล้วนะ สักแป๊บหนึ่งก็ได้เรา
อุ๊ยแต่ว่าแล้วแต่กลัวมันจะบุลงไปเพราะไอ้นี่น้ำมันร้อนด้วยอะ ค่อยๆเทนะ อยากเทแล้วอะ ค่อยๆกันแล้วกันอยากทำอะ
เสร็จแล้วค่ะวุ้นของเรา เฮ้ยมันก็เป็นวุ้นจริงๆนะเธอตอนแรกนึกว่าจะไม่เป็นอยู่แล้ว นี่วุ้นฉัน ทีนี้เราเอาไปเข้า ไปเข้าช่องฟรีซแช่เย็นแล้วค่ะจะได้แบบกินแบบเย็นๆชื่นใจ เราขอชิมหน่อยได้ไหม ตักยังไงดีตักไม่ถนัด ขอชิมหน่อย อืม สุดยอด อร่อย แต่อร่อยแบบว่า หวานน้อย แล้วมันกะทิ อืม หอมน้ำใบเตย อืม อร่อย ไม่เหมือนในตลาดเลย เพราะของเราหวานน้อย ของเราอร่อยกว่า เราว่าของเราอร่อย อืม อืม อร่อยจริงนะ